อ่ะเริ่มอัดรายการครับวันนี้ สวัสดีพ่อแม่อ้ายน้อง ทุกท่านทุกคนนะครับผม สวัสดีชาวโลกสวัสดีชาวไทย สวัสดีชาวรัสเซียยูเครนครับผม <laughs> ตีกันแล้ว เริ่มกันแล้วครับสงครามโลก อ้าวสงครามโลกก็เริ่มไปแต่วันนี้เราก็จะมาเริ่ม กิน บังฮุงหรือตำส้มครับวันนี้ ก็มี ขนมจีน อีสานว่าข้าวปุ้นนี่ครับ ส้มตำ ปลาร้ากระถินนี่ดูครับเรียงราย ข้าวเหนียวดำ ไรเบอรี่ อืม เป็นข้าวเหนียวปลอดสารพิษเขาว่ะ เอ้าก็ลองกินคำแรกมันเป็นจังไหน อืม จ้า ใช้ได้ เยี่ยมตามไปเลยครับ อืม อ่ะนี่ ผักชีล้อมม้วน มากินข้าวน้ำกันครับ กับตาโนตศิวิไลคนรากหญ้า อือหือ อือหือ ผักชีล้อม อือหือกระถินโรย อือหือ ข้าวปุ้น อืม นี่กระถิน อืม ผักชี ชีล้อม เออมีกระถินมียอดกระถินนะ มียอดกระถินนะครับ ม้วน ก็นั่งกินหน้าเต้นเหมือนเดิม บรรยากาศในบ้านกลางเต็นท์นอน อือหือ อืม อืมเจอข้าวปุ้นหน่อย กินมือไม่ค่อยถนัดม้วนดีกว่าอย่างนี้ อืม ชุบคลุกเลย อืม ข้าวปุ้น ผสมผสานอืมตกเลย อืม โรยกระถินหน่อย ตอนนี้รัสเซียยูเครนก็ เริ่มสงครามกันแล้วเนาะ ประเทศไทย <coughs> ดีที่สุดละ ไม่มีสงครามกับเขาดอก มา ขอบปุ้น อือหือ อือหือ รสชาติ อืมมันอร่อยตรงมีกระถินเนี่ย อืม อือหือตก เอามากันกระถินกระถิน อืม แซ่บ อือหือ อืมเอารวมกันเลย อืม ขนมจีน จะตำตัวแล้วทีนี้ อืม เอาทำเห็นหน่อย กินบอทนัด ให้ แม่ทำให้ครับ ตำให้ อือหือ เออนั่นแหละ กระถินเยอะๆอร่อย อันโน อันโนโกเซมา อืมอันโน อันโนโกเซมา นิจาก็ดือฮะได้ อ่า อืม อ่า อันโนเว้ย อืม ญี่ปุ่นบอกแซ่บ <laughs> อันโนโกเซมัส
ไม่ดี
อืม
<laughs> ไม่ดี
อืม ข้าวปุ้น อือหือ มันต้องมีกระถินเยอะๆนี่ก็เนี่ย อือหือ อืมยอดกระถิน อืม อ่ะ อืม โอ้เผ็ดเว้ย กินไม่ได้เยอะหรอกเผ็ดเกิน ทำให้เผ็ดเกิน อืม อืม ผักชีร้อนเยอะๆรสชาติจัดจ้านมากอ่า อ่า บักพริกบักมะเขือบักอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห เหมือนจะไม่ไหว เผ็ดเกิน โอเค เขาว่าเขาเขาเรียกว่าไอ้ตำจองโลงเขาว่า คนตำเขาว่างั้น
แล้วคนกินอ่ะ คนกินว่าไหมว่าไง จองอะไรจองศาลา
จองศาลาจองเมน โอ้โห แซ่บครับแต่เผ็ด <laughs> อืม สมชื่อของเขาจริงนะครับตำจองโลงกัน ให้ตาโนตมากินไห่เบิง กินไห่ดู ภาษาใต้ก็ว่ากินไห่กินแร่กินแร่กินแร่ตะลองแร่ลองแร่ ไอ้ยะลอย ลอยจังหู้นี่ ภาษาใต้ว่าลอยจังหู้ ภาษาอีสานว่าเอิ้นว่าแซ่บนัว ภาษาไทยว่า อร่อยครับอร่อย ภาษาอังกฤษว่าอะไร yummy yummy อือหือโอ้ my god yummy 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 ภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรวะทำไม รู้ไหมใครรู้มั้ยไหม
อืม อืม
ไม่มีเนาะ อ่ะนั้นภาษาญี่ปุ่น อย่างนี้กัน
ภาษาญี่ปุ่นบอกแซ่บอีหลีเด้อ
ภาษาญี่ปุ่นโอ้
แซ่บอีหลีเด้อ
อาริกาโต อาริกาโตมาอ่า
แซ่บอีหลีเด้อ
โอ้อาริกาโตอ่ะโอ้
แซ่บอี แซ่บอีหลีเด้อ
<laughs> ญี่ปุ่นญี่ปุ่น ญี่ปุ่นตั้งเงี้ย โอ้ อาริกาโตใช่ไหมเออ อ่า ถ้ายิปถ้าถ้าไอเกาหลี เกาหลีตรงนี้ เกาหลีตรงนี้ อร่อยนะมันต้องงี้ เดี๋ยวหาเส้นยาวๆ เส้นยาวๆเนี่ย อืมนี่เกาหลีเขาทำอย่างนี้
ถูกตาเจ้าของ
วัฒนธรรมเขาเนาะ <laughs> วัฒนธรรมเขาก็ต้องอย่างนี้แหละ ไม่เหมือนกัน คนไทยก็ต้องกินแบบเรียบร้อย เกาหลีก็ต้องแบบซดแบบซดลวดเพราะว่าภาษาอีสานก็ซดลวด <laughs> ถือว่าให้เกียรติว่าอร่อยว่าเออ นะ ความรู้เล็กๆน้อยๆ <laughs> มั่ว แม่งมั่วตลอดตาโน้ต
บอกก็เลยที่พูดมานี่ไม่รู้ถูกหรือผิด
เออที่พูดมาไม่รู้ถูกหรือผิดหรอกไปหาข้อมูลเอาเอง <laughs> เพราะตาโน้ตแม่งสายมั่วอยู่แล้ว
จักแม่นบ่แม่น
อืม
<laughs> ไปหาไปหาดูเอาเองว่าใช่ นัวตลอด
แต่ตอนเนี้ยที่รู้ๆเนี่ย ยูเครนกับ รัสเซียใส่กันแล้วครับ <laughs> ก็ไปหาข้อมูลกันเองแล้วกัน แต่ถามว่ามีผลกระทบไหม ก็ประเทศไทยก็มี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 แน่นอน ก็ว่ากันไปตามเรื่องราวเนาะว่า ทาง รัฐบาลไทยเราจะมีวิสัยทัศน์ยังไง ผมว่าสักครู่ก็คงต้องออกมามีแถลงการณ์แหละ เหมือนต่างชาติอื่นว่าจะต้องเป็นแบบไหนเนาะในเรื่องของเขาไปวันนี้เราเป็น คักคักมวนมวน <laughs> เราคนไทยเกิดในแผ่นดินไทยโอ้จะมีความสุขเลยครับพี่น้องดูว่า เขารบกันแต่เรามานั่งกิน เบิ้งกินดู ก็สนับสนุนกันนะครับว่า ตาโนก็หน้าใหม่ กินแซ่บกินนัว มั่วภาษา ไทยอังกฤษอีสานมั่วไปหมด <laughs> นึกอะไรได้ก็พูดไป โอ้คนชมกี่คนแล้วฮะ โอ้วันนี้ห้าพันคนแล้วโอ้โหมา ห้าพันคนแล้ววันนี้วะ เอ้ยพัฒนาขึ้นเยอะเลยว่ะ แซ่บ <laughs> ห้าพันคนแล้ววันนี้ เริ่มพัฒนาขึ้นเยอะแล้วโอ้โหดูดิ คนนู้นเหรออ่ะคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับคุยคุยกันได้กับตโนศิวิไลคนลากย่า
คนเบิ่ง
ปรึกษาได้ทุกเรื่องครับยกเว้นตัง
ยกเว้นเรื่องเงิน
<laughs> เพราะผมก็ไม่มีคือกันตอนนี้
ปรึกษาได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องเงิน
อือหือ เป็นกระถินน้ำ โอ้ สมชื่อของเขาจริงครับไอเขาเอิ้นว่า ตำจองโลงมันโอ้เพชรจริงเพชรจริง บาย คุณแม่พวงไหมคำท่อเนาะ อืมเขาก็มีชื่ออยู่กันแหละครับในนี่แถว บ้านนอก บ้านตากฟ้า บ้านตากฟ้าแล้วก็ในเขตปริมณฑลพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรก็เรื่องลือกันครับ ก็หาชิมกันเด้อ ไปตำให้ได้ที่บ้าน request มาเลย <laughs> ตำจองโลงครับเพชรจริงเพชรจัง อร่อยจริงอร่อยจัง เดี๋ยววันหน้าผมก็จะ นำเสนอ น้ำพริกเผา แล้วก็
เดี๋ยวบอง
แจ่วบองเนาะ ก็จะมีชื่อในชื่อว่าของลูกเขยพงไหมเขาเนาะเขาก็ ตั้งว่า ฮีกระดกฮีกระดกนะครับเดี๋ยววันหน้าจะมารีวิวให้ดู ใครสนใจก็ ช่วยสนับสนุน น้ำพริกอุตสาหกรรมครัวเรือนเนาะ ราคากันเอง วันหน้าผมจะมารีวิวให้ดู เปิดเอาไว้ก่อน เราก็จะนำเสนอเนาะว่าน้ำพริกของเราเนี่ย กินเคียงกับอะไรได้บ้างนี่ พริกเผากินกับอะไรได้บ้างของเราก็แดบไป นำเสนอคอนเทนต์ไปเรื่อยๆในอนาคตเนาะ โอ้ยเผ็ดจริงว่ะ อือหืออือหือน้ำมูกไหลอือเผ็ดอ่ะ เอ้า ก็หมดแล้วครับเนาะ เหลือนิดนึงผม กินไม่ค่อยจะไหวจริงเลยบอกเลยแค่นี้ เพราะว่าสมชื่อครับ ตำจองโลงเพชรจริงครับโอ้ไหว ครับอ่ะ ทีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับความสุขมากๆเฮงรวยๆไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ ขอให้ร่ำให้รวยทุกคนครับใกล้ไอ้ ใกล้ สิ้นเดือนแล้วเนาะก็ ซื้อหวยรัฐบาลกันเนาะ <laughs> ไม่พูดหรอกไป ใต้ดินน่ะ แม่งอั้นกันอั้นกันชิบหายไม่รู้จะอั้นกันทำหาอะไรก็ไม่รู้ เอาเปรียบกันชิบหาย ก็ซื้อรัฐบาลดีกว่ามันก็ยังตรวจได้อะไรเยอะเนาะ อืมสนับสนุนของรัฐบาลนี่แหละ วันนี้ก็ตาโนสวิไลคนรักย่าต้องขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชม บ๊ายบาย